สยามนี้มีเรื่องราวหลายชีวิต หลากจริตประเพณีสีผ่องใส แล้วพวกเราในนามความเป็นไทย จงพึงไว้ในบุญคุณของแผ่นดิน ถึงเวลาควรค่ามาประหยัด มัธยัสถ์พลังงานอย่าผันผิน ช่วยประหยัดช่วยชาติช่วยแผ่นดิน ช่วยลูกหลานมีกินไว้ให้นานนาน
ประหยัดแรกคือการประหยัดไฟ ต้องร่วมใจปิดไฟในสถาน เมื่อไม่ใช้อย่าปล่อยไว้ให้เนิ่นนาน จะเผาผลาญพลังงานเกินจำเป็น ประหยัดสองต้องตองตรึกระลึกคิด ประหยัดเป็นเนืองนิจจิตคิดเห็น ในวันนี้ต้องวางแผนใช้ให้เป็น ไม่ลำเค็ญในภายหน้าถ้าช่วยกัน
หลายตัวอย่างประหยัดน้ำอยากบอกกล่าว เป็นระนาวเรียงคิวเป็นทิวสัน ตัวอย่างเช่นไม่นำน้ำมาเล่นกัน และใช้น้ำนั้นหนาเมื่อจำเป็น อีกประหยัดเรียกว่ามันคือทรัพย์ ที่จะจับได้ตามความคิดเห็น ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองที่ต้องเป็น แต่มันเน้นให้เห็นความพอเพียง
แล้วสิ่งหนึ่งนั้นชื่อคือน้ำมัน ต้องร่วมกันประหยัดอย่าเสียเฉียง ทางเดียวกันไปด้วยกันเราร่วมเคียง เป็นมิตรใหม่ยืนเรียงเคียงข้างกัน แล้วอย่าลืมถ้าทางใกล้จงใช้เดิน อย่ามองเมินสิ่งนี้ที่ซ่อนอยู่นั้น เพราะการเดินช่วยประหยัดน้ำมัน ช่วยตัวเราให้มีอันจะแข็งแรง
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งอย่าง ที่ช่วยสร้างกำลังให้กำแหง และไม่ต้องใช้น้ำมันอันแสนแพง เพียงออกแรงขี่ปั่นจักรยาน แล้วอีกสิ่งหนึ่งนี้ที่ควรรัก ที่เรามักใช้กันสนุกสนาน เหล่านั้นคือป่าไม้ต้นลำธาร พวกดินดานสินแร่แปรปนกัน
การประหยัดสิ่งนี้ทำได้ง่าย ทุกสิ่งคล้ายเราสรรสร้างตามความฝัน แต่ต้องใช้เวลาเนิ่นนานวัน พวกเรานั้นต้องช่วยกันร่วมนำพา สิ่งแรกคือต้องร่วมกันปลูกต้นไม้ อย่าทำลายตัดทิ้งให้เสียค่า แล้วนำเศษกระดาษมาเติมราคา ด้วยการทำกระดาษสาที่พาเพลิน
แล้วจงใช้เวลานี้ที่เปลี่ยนผัน คอยประหยัดมัธยัสถ์ไม่ห่างเหิน แล้วพวกเราชาวไทยจักจำเริญ ยากเผชิญความแห้งแล้งขาดแคลนกิน ถ้าพวกเราไม่ร่วมมือหรือถือตัว หากจะกลัวความเหนื่อยล้าปานยกหิน ลูกหลานคงต้องตายไร้ชีวิน ต้องสูญสิ้นเพราะโรคไร้พลังงาน
แล้วอย่าลืมจดจำคำคำนี้ เป็นสัจจะเป็นศรีต้องสืบสาน ใช้สอนลูกสอนหลานชั่วนมนาน หรือวายปานจะสิ้นลมของหัวใจ เมื่อมีเกิดต้องมีดับเป็นแน่แท้ เราได้แค่คิดหาทางแก้ไข ให้ยิ่งยวดเนิ่นนานตราบสิ้นใจ ยังคงไว้ซึ่งความดีชั่วนิรันดร์
พวกเรานิสิตคณะสาธารณสุขศาสตร์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประหยัดพลังงาน
ระยาเธอกำลังทำอะไรน่ะ
ฉันกำลังรีดผ้าเธอไม่เห็นเหรอ
ทำไมเธอรีดอย่างนี้ล่ะ
ก็เขาบอกรีดทีละหลายตัวไม่ใช่ประหยัดพลังงานไงเธอไม่เคยได้ยินเหรอ
เขาบอกให้รีดครั้งละหลายตัวแต่ว่าทีละตัวเธอไม่เข้าใจเหรอ
ไม่นะฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ ว่าแล้วทำไมข้างในมันถึงไม่เรียบ
นี่มันต้องอย่างนี้ รีดทีละตัวอย่างนี้นะ
ต้องแบบนี้เหรอถึงช่วยลดพลังงานอ่ะ
ใช่แล้ว
I have no plans to die today.
ทำอะไรอ่ะต้น
ตีฮอน
จะเล่นอะไรนักหนา มันเปลืองไฟไหมอะจะเล่นทั้งวี่ทั้งวันเลยเหรอ เล่นวันหนึ่งจนถึงอีกวันหนึ่งเลยหรือไง ห้องห้องก็รกเนี่ยไม่รู้จักเก็บอะไรเลยเนี่ยทำไมไม่ช่วยกันทำความสะอาด ทำอะไรอีกแล้ววะต้น
เล่นฮอน
จะเล่นอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าจะปิดมันจะ
ทำแบบนี้ไงประหยัดไฟรักโลกรักตัวเองด้วย
เฮ้ย อะไร ปวดขี้มากนะห้องน้ำที่นี่มันไม่ค่อยสะอาดนะ อ่ะเร็ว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  จริงนะเนี่ยไม่ไหวแล้วมึง เร็วดิ
ใจเย็น
โอ้ยก็ไม่ไหวแล้วนะห้องน้ำที่นี่สกปรกมากเลยอะ
เมย์ปวดขี้ใช่ไหม
เออปวดมากเฮ้ยมึงทำอะไรอะทำไมทำอย่างนี้กูไม่ไหวละ
ใจเย็น
โอ้ย เย้ กูปวดขี้นะมึงไม่เข้าใจอารมณ์กูเหรอ
โอ้ทำไมกดหลายชั้นอย่างนี้ยคะ ไม่รู้จักประหยัดพลังงานเลยเหรอ มันเปลืองไฟนะคะ กดครั้งหนึ่งกี่ครั้ง ครั้งละกี่บาท ไม่รู้หรอคะ
ๆไม่รู้ค่ะ
คือแบบไม่รู้จักรักโลกกันเหรอคะ คือแบบว่ามันเปลืองไฟมากนะคะ ถ้าจะกดขนาดนี้ทุกๆชั้นขนาดนี้จ่ายตังค์
ขอ ตัวนะเพื่อนรีบ
ไม่ไหวแล้วมึง
เฮ้ยเป็นไรวะ
ไร้สาระว่ะ เราว่าเอาเวลาไปทำประโยชน์แก่ประเทศชาติดีกว่า
ปลูกปลาเลยไหม
ดี
บริจาคโลหิตสร้างหอสมุดปะการังเฮ้ย
ไป
แล้วเขาอะ
กลับบ้านไปอ่านหนังสือดีกว่า ตัวเอง ตอนนี้เราเรียนอยู่ต่างประเทศ เราบ่เคยคิดฮอดเรื่องเรียนเลย บ่เคยคิดฮอด คิดฮอดพ่อแม่เลย เราคิดฮอดแต่ตัวเอง คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอด
ที่พี่บ้าวคิดถึงหนุ่ยเพราะพี่บ้าวรักหนุ่ยใช่ไหมอะ
เปล่า
อ้าว
ที่เป็นห่วงก็บ่ บ่รู้ว่าค่าไฟเดือนนี้สิหมดไปเท่าใด เบิ่งแหน่ปลั๊กไฟเสียบเต็มไปอยู่นี่ก็บ่ถอดออก ช่วยให้รู้จักช่วยโลกประหยัดพลังงานนำแหน่ติล่ะ
นึกว่าคิดถึงกู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลายๆคนคงสงสัยว่าวันนี้เรามาทำอะไร
ใช่แล้ว
เราจะมาอ่อย เฮ้ย
เฮ้ย มาชอย
เราจะมาชอย เริ่มกันเลย
ก็เลย
เริ่มเลยนะคะสามสี่
เอิงเอิงเอยชา
เอิงเอยเอยชาเอิงเอย สวัสดีและสวัสดี ที่มาชอยวันนี้ก็เรื่องประหยัดไฟ ก็เรื่องประหยัดไฟ เศรษฐกิจพอเพียงใช้แต่เพียงพอจะใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดไว้ ก็ประหยัดไว้
ยับยั้งชั่งใจกันไว้บ้าง ไปตลาดอย่าเอาตังค์ติดตัวไป
ติดตัวไป ถ้าไปเจอข้าวของที่ต้องการสตังค์อยู่บ้านเราจะได้ซื้อไม่ได้
ถ้าหากเราหิวอาหาร หากเราหิวอาหาร
สตังค์อยู่บ้านแล้วแกจะหิวทำไม
เอา
เอ้ย บางทีฟืนไฟก็ไม่ประหยัดกัน โหกลางวี่กลางวันก็ยังเปิดไว้
ก็ยังเปิดไว้เอาเขาให้เปิดไฟแล้วใส่หมวกกันน็อก
ก็ยังเปิดไว้
ปะโทอีหอกนั่นมันมอเตอร์ไซค์
เอาเหรอ
เฮ้ย คนที่ไหนวะ บ้าอยู่บ้านเปิดไฟใส่หมวกกันน็อกอะ
ก็อย่างที่ฉันบอกนั้นมันมอเตอร์ไซค์
อ๋อ นั่นมันมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ เอ้ย รีดผ้าทีละหลายตัว ถ้ารีดทีละตัวแล้วมันเปลืองไฟ แล้วมันเปลืองไฟ
แล้วมันเปลืองไฟ เปิดไฟก็ต้องเปิดทีละหลายดวง ถ้าเปิดทีละดวงแล้วมันจะเปลืองไฟ
เฮ้ย
มันจะเปลืองไฟ
เปลืองไฟ
ไฟค่อยเปิดทีละดวงค่ะเปิดทีหลายดวงแล้วมันเปลืองไฟ
อ้าวมันไม่เหมือนรีดผ้าเหรอ
แล้วมันเปลืองไฟ
ไม่เหมือนรีดผ้าเหรอ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือน หยุด เวลามีคนตายก็กองรวมกันไว้นานๆ เอาไว้เผารวมกันจะได้ไม่เปลืองไฟ
จะได้ไม่เปลืองไฟ
นี่จะเก็บไว้ให้มันบูดคาบ้านเหรอ เหมือนเราเปิดไฟไว้สองดวง ถ้าปิดสักดวงก็จะช่วยประหยัดได้
ก็ช่วยประหยัดได้
เอ้ย เช่นของใช้แล้วอย่าคิดว่าเก่า ใช้แล้วกลับเอามาใช้ใหม่ได้
มาใช้ใหม่ได้ เฮ้ย ฉันก็เคยทำแบบนั้นพอบอกไม้จิ้มฟันใช้แล้วไม่ให้เอามาใช้ใหม่เยอะ
เอ้ยทำกับข้าวก็อย่าให้เหลือบางทีทำเหลือเฟือ
ไม่ได้ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด ชาวนาเหนื่อยเหน็ดมากแค่ไหน
ทั้งผัวทั้งเมียแล้วก็เหนื่อยเหน็ดกว่าเขาจะกันได้
เฮ้ย เอา
อะไรอะ
ดีๆสิอะไรกันได้
เอาดีๆ
แม่ก็ตอยแบบนี้แล้วให้กูร้องจังเลย
เอาไหมเอาไหม
เอ้ยทั้งผัวทั้งเมียแล้วก็เหนื่อยเหน็ดกว่าเขาจะเสร็จนากันได้
อ๋อ
ถ้ามีปลาก็ตัดแบ่งแค่ครึ่งเหลืออีกครึ่งนึงก็ไปขังไว้ แล้วก็ไปขังไว้
ตัดหัวขังแล้วแล้วเอาหางแกง
เฮ้ย แล้วทำไมเอาหางขังอ่ะ
บ้า หางมันไม่มีตา เดี๋ยวมันก็ว่ายชนกระมังตายพอดี แฟนฉันไม่ประหยัดเลยสักอย่าง มีแต่ขอสตังค์ละทุกวันไป เช้าขอสองหมื่นกลางวันหมื่นห้าพอตกเย็นมามันก็ขอไหม
มันใช้อะไรมากมายขนาดนั้น
ฉันไม่รู้เหมือนกันเพราะฉันไม่เคยให้ ฉันไม่เคยให้
เอ้ยประหยัดวันนี้ก็จะดีกว่า
ต่อไปวันหน้า สบาย เอชา เอชา ชา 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 น้อยแน่
ไม่งั้นอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้และฉันจำเป็นมากมาย กับชีวิตและขึ้นตรงกับหัวใจ ฉันจำเป็นต้องมีเธอนะ เพราะว่าเธอคือลมหายใจ โอ้ทำให้ทุกวันฉันสดใส ต่อชีวิตคนคนหนึ่ง